วันนี้จะมีขั้นตอนต่างๆ อย่างเช่น การทำข้อสอบข้อเขียนนะครับ รวมถึงการสอบวัดฝีมือเนาะตามประเภทช่างที่ลูกค้าเลือกไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างปูน หรือช่างเชื่อมนะครับและหลังจากนั้นจะเป็นการพูดคุยกับนายจ้างแล้วนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ตามมาเลยครับ ครับวันนี้นะครับวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ เราเจอกันที่หมอชิดในช่วงเช้านะครับ พบกับผมและทีมงานจากบริษัท TW นะครับ มารับพี่ๆที่จะไปสอบงานยุ่นหงนะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บริษัทอีกทีหนึ่งครับ
I said, come mama, I made it. 我在等 I waited，心里都是黑钱，现在看我 I created。他们一直吵架，他们打架，I debated all. I just leveled up, they stay the same when I updated. 很多晚上睡不了，rain on me. Old friends turn snake, they always changed on me. 短信不回答，现在就是我自己。没人在我旁边，I can finally see. 他们 call me back, I relax.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทของเราแล้วนะครับ TW นะครับ หลังจากนี้จะมีขั้นตอนต่างๆ นานาเนาะที่เกิดขึ้นนะครับเราจะได้เห็นบรรยากาศพร้อมๆ กันเลย วันนี้จะมีขั้นตอนต่างๆ อย่างเช่น การทำข้อสอบข้อเขียนนะครับ รวมถึงการสอบวัดฝีมือเนาะตามประเภทช่างที่ลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างปูน หรือช่างเชื่อมนะครับ และหลังจากนั้นจะเป็นการพูดคุยกับนายจ้างแล้วนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ กันเลย ตามมาเลยครับ
他们一直吵架，他们打架，I debated all. I just leveled up, they stay the same when I updated. 很多晚上睡不了，rain on me. Old friends turn snake, they always changed on me. 短信不回答，现在就是我自己。没人在我旁边，I can finally see. 他们 call
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการแจกเสื้อและหมายเลขนะครับ ตามที่เราแจ้งกันเอาไว้เนาะเบื้องต้นนะครับ จะมีช่างเชื่อม ช่างไม้และช่างปูนนะครับ ใน 3 ประเภทนี้จะมีหมายเลขและเสื้อที่แจกให้แต่ละคนเลยเนาะบรรยากาศจะเป็นตามด้านหลังเลยนะครับ ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของเราที่คอยดูแลในการแจกเสื้อให้กับช่างทุกๆคนนะครับ แล้วก็ สถานที่หรือว่าการจัดลำดับเนี่ยเราจะวางตำแหน่งตามนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้นายจ้างนะครับก็เดินทางมาถึงที่บริษัท TW แล้วเพื่อทำการทดสอบนะครับตามประเภทงานช่าง ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างปูน ช่างเชื่อมนะครับ สถานที่ จัดสอบแห่งนี้นะครับ เราจัดทำขึ้นเตรียมไว้รออยู่แล้วนะครับ จะเห็นได้จากด้านหลังเลยเนาะก็จะมีมุม ทางนี้นะครับที่สำหรับช่างเชื่อมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ นานาก็คือเตรียมให้เสร็จสรรพไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อม เหล็กเชื่อม รวมถึงอุปกรณ์ที่เป็นหน้ากากเชื่อมนะครับ เพื่อ save ตัวลูกค้าหรือว่าตามมาตรฐานของงานช่างอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยนะครับ แล้วก็ พวกประเภท ช่างปูนนะครับการทดสอบเนี่ยเราจะใช้ผนังนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่เป็นล็อกๆเนาะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ4ช่อง1 2 3 4ในการเข้าทดสอบนะครับก็จะให้ช่างตามหมายเลขเนาะพี่ๆนะครับที่ได้รับหมายเลขเนี่ยประจำตัวอยู่แล้วแหละเข้าไปนะครับตามลำดับเลย1 2 3 4สลับกันเข้าไปนะครับตามหมายเลขที่ตัวเองได้รับนั่นเองเนาะและอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมสำหรับช่างไม้นะครับอันนี้คือเป็นมุมสำหรับช่างไม้เนาะอุปกรณ์ต่างๆนะครับจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเช่นกันเนาะเพราะว่าอย่างที่เราบอกอยู่แล้วนะฮะว่าการทดสอบเนี่ยเป็นการทดสอบงานช่างฝีมือแต่เราไม่ได้ให้ทำยากขนาดนั้นครับเราเชื่อมั่นว่าลูกค้าทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทดสอบจะเป็นการทดสอบพื้นฐานนะครับก็จะมีการให้ขึ้นไม้แบบเนาะก็จะมีการประกอบไม้แบบแล้วก็ตีตะปูนะครับตอกตะปูขึ้นไม้แบบเท่านั้นเอง ง่ายๆบรรยากาศจะเป็นตามด้านหลังเลยเนาะนายจ้างนะครับที่เขาเดินทางมาปกติแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรอบเนาะแต่รอบนี้นะครับประจำวันที่6ตุลาเนาะมีนายจ้างมา2ท่านนะครับคือคุณฟูหลีแล้วก็คุณดำนะครับใครที่ติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าโรงงานยุ่นหงเนี่ยจะทราบ แล้วก็รู้จักบุคคล2ท่านนี้อยู่แล้วนะครับเขาจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลยว่าพี่ดำเนี่ย เขาจะดูช่างไม้และช่างเชื่อมนะครับส่วนช่างปูนก็จะเป็นนายจ้างผู้หลีนะครับสองท่านนี้มาจากไต้หวันโดยตรงเลยนะ บรรยากาศจะเป็นตามด้านหลังเลยครับ
I go forward, the two in between. Lil' mama, I made it. I said, come mama, I made it. 我在等 I waited，心里都是黑钱，现在看我 I created。他们一直吵架，他们打架 I debated all. I just leveled up, they stay the same when I updated. 很多晚上睡不了，rain on me. Old friends turn snake, they always changed on me. 短信不回答，现在就是我自己。没人在我旁边，I can finally see。他们 call me back, I relax，我只要个 honey rack。现在他们要我帮忙，I know I won't give them that。看不到真的假的都一样，你想听的他们讲，Feed me like 现在我马上胖了。Toxic，你要找真的朋友，他们 never talk shit。有很多 fakers 变脸 every time the clock tick。不说实话没有办法 not a lock pick。They changing topics，oh。眼见为实怎么回事？是不是你骗了我？现在你不能回去。知道规则还想装着，说你想火起来，天天在家躺着。I said come mama I made it，我在等 I waited，心里都是黑钱，现在看我 I created。他们一直。
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริษัทแต่ว่าเราอยู่บนชั้น3แล้วอยู่ในขั้นตอนของการสอบสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกับนายจ้างนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เรามีการทดสอบทักษะฝีมือไปแล้วเนาะที่สนามสอบที่เราจัดเตรียมไว้ด้านล่างของบริษัทนะครับต่อจากนี้เราจะเรียงลำดับเนาะที่ ลูกค้านะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆที่มีหมายเลขประจำตัวอยู่เนี่ยเราจะเรียงขึ้นมาเนาะแล้วก็ให้มาที่ชั้น3นะครับเพื่อเป็นการสอบสัมภาษณ์ในการสอบสัมภาษณ์นะครับอย่างแรกเลยนายจ้างเขาจะดูสมรรถภาพร่างกายก่อนโดยการให้เราสควอตจัมป์และวิดพื้นอย่างละ 20 ครั้งนะครับอันนี้เป็นการทดสอบพื้นฐานเนาะส่วนบรรยากาศเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าคร่าวๆเป็นยังไงตามนี้เลยครับผม
已经有将近170个泰工。
ตอนนี้ในโรงงานรุ่นหงเรามีคนแรงงานไทยอยู่ทั้งหมดนะคะ170 คนค่ะ
哦，很多人都是介绍的，你应该知道公司的福利。
เพราะว่าส่วนมากคนที่ไปทำงานรุ่นหงส่วนมากจะเป็นคนแนะนำทั้งนั้น แล้วก็รู้ว่าสวัสดิการของรุ่นหงอ่ะเป็นยังไงเนาะ
像上个礼拜是台湾人、中国人的中秋节。
อย่างสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเป็นวันไหว้พระจันทร์ของไต้หวันนะคะ
哦，我们每个泰工都发3000块奖金。
แล้วก็ทางโรงงานรุ่นหงก็มีอั่งเปาให้กับแรงงานคนละ 3,000 เหรียญ
哦，至于每个月加班费，大家有去问认识的都知道，都是加1万多到2万块。哦。
ส่วนค่าล่วงเวลาเราสามารถสอบถามเพื่อนๆที่ทำงานรุ่นหงได้ต่อเดือนอะประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญไม่รวมเงินเดือนนะคะ เฉพาะ OT นะคะ
哦，福利我就不讲了，因为大家都有认识自己。
ครับผมตอนนี้เนาะก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 นแล้วนะครับนอกเหนือจาก การสอบเราจะมาพูดถึงการบริการของทางบริษัทเราด้วยนะครับก็จะมีการสั่งข้าวเนาะเป็นบริการอย่างหนึ่งนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นข้าวเนาะข้าวกล่องหรือว่าอาหารกลางวันนะครับที่เราจะเตรียมสำหรับทุกคนที่มาสอบ เนาะไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็แล้วแต่รอบก่อนหน้านี้รอบนี้และรอบถัดไปนะครับก็ยังจะคงมีบริการข้าวอาหารกลางวันอย่างนี้ให้อยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวและน้ำด้วยนะครับ1ชุดสำหรับ1คนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วยในเรื่องของอาหารกลางวันนะ
心里都是黑钱，现在看我 I created。他们一直吵架，他。